Romuuuu สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ห่างหายไปนานนะครับสำหรับคอนเทนต์ Stardew ของเรา เดี๋ยววันนี้ผมกลับมาพร้อมกับอัปเดตใหม่ๆ ที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับ Stardew หนึ่งจุดหก เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ถึงแม้จะพูดว่าเป็นตัวเวอร์ชันล่าสุด แต่ตัวที่เราจะพูดถึงกันเนี่ยมันคือ หนึ่งจุดหกจุดเก้า นะครับ ถึงแม้ในคอมมันจะเป็น หนึ่งจุดหกจุดสิบสี่ แล้วก็ตาม แต่คอนเทนต์หลักๆเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหกจุดเก้า และแน่นอนว่าเหล่าโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตแล้วก็คอนโซลเนี่ยก็อยู่ที่เวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดเก้า แล้วเช่นกัน เพราะฉะนั้นหากใครไม่รู้อะไร เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังครับ เอาละครับ เพื่อเป็นการไกด์ก่อนเริ่ม เดี๋ยวผมจะสรุปเป็นหมวดให้นะครับ จะได้ง่ายต่อการฟังและการจำครับผม เอาละครับ หมวดแรกครับผม คอนเทนต์และฟีเจอร์ใหม่ๆ อย่างแรกนะครับ ทุกคนเนี่ยต้องเคยของหายแน่นอนถูกไหมครับ
ใช่แล้ว
และแน่นอนเนี่ย ถ้าหากของชิ้นนั้นมันเป็นของพิเศษ ของดี ของหายาก เราต้องหงุดหงิดเป็นแน่แท้ แต่ไม่ต้องกลัวครับ
รู้ได้ไงวะ
เพราะในอัปเดตนี้เรามีคนมาจัดการปัญหาตรงนี้แล้วครับ
เฮ้ย อย่างนี้ก็แจ๋วดิ
เพราะในป่าลึกลับเนี่ยที่อยู่หลังหอคอยพ่อมด จะเพิ่ม shop เข้ามาใหม่หนึ่งร้านครับ ซึ่งเขาจะคอยนำไอเทมที่หายไปเนี่ยเอามาขายคืนครับ
โอ้
สะดวกดีถูกไหมครับ
เจ๋งเป้ง
แต่ว่าบนโลกใบนี้เนี่ยเล่ห์เหลี่ยมเนี่ยเป็นที่หนึ่งเสมอ หรือก็คือเราต้องระวังเพื่อนของเราครับ เพราะถ้าหากเราเล่นแบบ multiplayer เนี่ย ต่อให้เป็นของของเราที่หายไป แต่คนซื้อคืนเนี่ยไม่ได้จำกัดไว้ว่าเป็นใครได้บ้าง หรือก็คือเพื่อนเราสามารถซื้อไปแทนเราได้นั่นเอง
ฮะ นี่ก็ชิบหายดี
ต่อมาครับ เราสามารถนำพวกปลาในตำนานมาใส่บ่อน้ำได้แล้วนะครับ เย้
วู้ฮู้แจ๋วว่ะ
แต่เราสามารถใส่ได้แค่บ่อละหนึ่งตัวเท่านั้นครับ แล้วเราก็จะได้ไข่ปลาพวกนั้นมา ซึ่งแน่นอนว่าราคาขายเนี่ย อิ่มอิ่มหอมหอมเลยครับ อ้อแล้วก็สีของบ่อมันก็จะเป็นไปตามสีเฉพาะของปลา แค่นั้นเลย ไม่มีอะไรละ สำหรับคนที่เล่นเกมนี้นะครับ แน่นอนว่าเราต้องเลี้ยงสัตว์อยู่แล้ว และแน่นอนเนี่ย สัตว์พวกนี้บางทีมันก็น่ารักมากๆ จนเราอยากจะนอนกับพวกมัน
เปล่าหรอกเมียไม่ให้เข้าบ้าน
ไม่ว่าจะเป็นกระต่ายสุดนุ่มฟู วัวน้อยหมอหมอ ไม่ต้องห่วงครับ ในอัปเดตนี้คุณสามารถวางเตียงได้ในทุกตึกที่สามารถอนุญาตให้ใส่เฟอร์นิเจอร์ได้ครับ เท่ากับว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องกลับเข้าไปนอนในบ้านอีกต่อไป คุณจะนอนกับไก่ กระต่าย วัว หมู หมา กา เป็ด ห่าน ก็ได้หมดเลย แล้วแต่ว่าคุณเลือกนอนกับใคร
มันก็แจ๋วดีนะ
คุณเคยตกปลาและกระเป๋าเต็มไหมครับ
ประจำอะ
เคยไหมที่บางทีเราจะ drop ขยะทิ้ง แต่ด้านเผลอทิ้งของสำคัญไปแทน จนมันหายไหลไปกับสายน้ำ
โคตรเดอ
ได้แต่ร้องไห้อยู่ริมตลิ่งอยู่อย่างนั้น หมดห่วงครับผม เพราะในรอบนี้ของที่เผลอ drop ไปจะลอยอยู่บนน้ำแป๊บหนึ่ง เพื่อให้ reflex สุดว่องไวของเรานั้น สามารถทำการเก็บกู้มาได้ทันครับ ไม่มีอีกแล้วที่ของของเราจะหายไปกับน้ำ
แจ๋ว
เย้ และสำหรับเหล่ามัมหมี่นะครับที่เอ็นดูเจ้าเด็กแซมแล้วก็ไอคีเหล่าเชนนะครับ คุณจะได้เห็นหน้าของเด็กน้อยวัย ยี่สิบ กลางๆหนวดเฟิร์มนะครับ ในระหว่างที่พวกเขาทำงานเลยครับ ก็ก็แค่นี้เลยนะอ่ะเอาละไปต่อ ต่อมานะครับก็มีการปรับเปลี่ยนบทพูดตัวละครเล็กน้อยครับ blah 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 แล้วก็มี Easter egg ใหม่ๆ blah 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 มีคำสั่งโกงเกมใหม่ๆ blah blah เอ้ย ใครเขียนสคริปต์อ่ะ
ฮะ ฉันเอง ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเขียนอะไรมาเนี่ยทำไมมันดูไม่มีข้อมูลอะไรเลยวะทำไมมันเหมือนไม่ได้ตั้งใจทำงานอะไรยังไงเลยเนี่ย
เออ ก็มันหาไม่เจออะมันไม่ใช่อัปเดตใหญ่ ข้อมูลมันมีแค่นี้ก็พากๆไปเถอะอย่าบ่นน่ะ วู้
<sighs> ขอโทษสำหรับเมื่อสักครู่ด้วยครับ มาเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยครับ หมวดนี้ไม่ค่อยมีอะไรมาก เดี๋ยวเราจะไหลกันไปแบบไวๆครับ มาที่หนึ่งหญ้าฟ้าอาหารสัตว์จะโตเร็วพอๆกับหญ้าปกติแล้วครับ
โคตรดี
สองครับ ต้นผลไม้ต่างๆ จะโตได้ตามปกติ แล้วก็จะไม่ถูกบล็อกจากหญ้าและแปลงเมล็ดแล้วครับ
แจ๋วแหวะ
ต่อมาครับ ต้นสนจะ drop ไม้มากกว่าเดิมหนึ่งชิ้น สวัสดีครับ อันนี้ Romuuuu นักตัดต่อนะครับ จริง ๆ แล้วต้นสนเนี่ยมันไม่ได้ drop แค่หนึ่งชิ้นนะครับ แต่ว่าจริง ๆ มัน drop มากกว่าหนึ่งชิ้น แต่ว่าในเว็บมันเขียนว่าหนึ่งชิ้น ผมก็เลยพูดตามนั้น ขอโทษด้วยนะครับ สี่ครับ
อ้าวไงงั้นอ่ะ
quest ตี slime เริ่มเกมตอนนี้ นับรวม slime ที่เกิดในฟาร์มแล้วด้วยครับผม ห้าครับ
ดีดีดี
แหวนทอนนะครับ หรือแหวนสะท้อน damage เนี่ย จะ stack กันได้แล้วนะครับ หากใส่ สองวง แล้ว monster ที่ตีตายจากแหวนเนี่ย ก็จะได้ item drop เหมือนตัวที่ตายตามปกติครับผม
ดีจัด
หก นะครับ หากเรามี skill Gatherer นะครับ หรือนักหาของเนี่ย โอกาสที่จะเก็บเกี่ยวของป่าได้มากขึ้น ก็จะมีผลแล้วในระหว่างที่เราใช้เคียวอิริเดียมด้วยนะครับ
สักที
ต่อมาครับ ลูกของปลา crimson สามารถถูกจับได้ในตลาดกลางคืนแล้วครับ ต่อมาโรบินจะไม่มาสร้างบ้านให้เราตอนช่วงฝนเขียวของปีที่หนึ่งแล้วนะครับ
อ้าว
ก็ใครมี plan จะสร้างบ้านไว้ตอนช่วงวันนั้นก็ทำใจไว้นะครับ ต่อมาครับ เพิ่มของลงไปในร้านค้าตามนี้ครับผม ร้านค้าอาวุธที่กิลนะครับ ก็จะมีดาบขึ้นสนิม แท่งกระดูก ดาบเอลฟ์ ดาบเหล็กเล็ก มีดคริสตัล ดาบ obsidian และรองเท้าบูท ซึ่งของพวกนี้เนี่ยมันปลดล็อกตามระดับชั้นเหมืองที่เราลงนะครับ ไม่ว่าเราจะได้มาจากกล่องอยู่แล้ว หรือ drop จาก monster หรืออะไรนะครับ ก็ร้านมานี้นะครับขายลายวัว ให้เราไปแปะนู่นแปะนี่นะครับ ร้านหมวกนะครับ ขายหมวกแก๊ปกีฬาให้เราแล้ว ร้านวิลลี่ครับ ก็มีเบ็ด Iridium Pro Max มาขายให้นะครับ ก็อัปเกรดขึ้นมาจากเบ็ด Iridium อีกทีหนึ่งก็แจ๋วเลย
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
โอ้ เยอะแฮะอัปเดตนี้ ผมอาจจะนำมาสรุปได้ไม่หมดนะครับ มันยาวๆของจริง หากสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์ข้างล่างก็ได้นะครับ หรือจะเอ่อเข้า Discord มาโพสต์ถามก็ได้ เดี๋ยวผมไปตอบให้ครับ
ไอ้นี่มันขายของ
เอาล่ะ let's go ไป โอเค ร้านของวิลลี่นะครับ จะเปิดในวันที่ สอง ของฤดูแรกแล้ว ต่อให้เราไม่ได้อ่านจดหมายเขาตอนต้นเกมก็ตามนะครับ ก็สำหรับหมวด Balance Game มันก็มีแค่นี้ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่หมวด Quality of Life นะครับ ก็ในหมวดนี้จริง ๆ มันก็ไม่ได้มีอะไรมาก มันก็เป็นอัปเดตยิบย่อยแต่ก็อ่ะ เดี๋ยวจะหยิบหลักๆมาแล้วกันนะครับ ก็ เกมจะฟื้น save file อัตโนมัตินะครับ ถ้ามันดันพังขึ้นมา หรือว่ามีปัญหากับ save file blah blah blah
โอ้ยอันนี้ดี
เกมจะเด้ง achievement ซ้ำให้นะครับ ในกรณีที่เกมมันไม่ขึ้นให้ตั้งแต่แรกนะครับ มันก็จะขึ้นซ้ำอีกรอบให้แล้วกัน บ่อปลานะครับ จะโชว์จำนวนผลผลิตและก็ไข่ปลาแล้วนะครับ
ว่าแจ่ม
ส่วนงานแต่งนะครับ จะเล่นซ้ำในกรณีที่ถ้าเราหลุดเกมในวันนั้น หรือเรากดออกเกม หรือมีปัญหาอะไรขึ้นมานะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ เราทุกคนเคยแน่นอน เข้าไปที่หน้าร้านค้ากำลังจะซื้อของแต่ด้านกดผิดกลายเป็นขายของชิ้นนั้นไปแทน แต่ถ้าเป็นร้าน ปีแอร์แล้วก็ซื้อคืนได้ถูกไหมครับ แค่ต้องหงุดหงิดแล้วก็เสียเงินไปสักนิดสักหน่อย แต่ว่าที่นี้นะครับ
อันนี้ใช่เลย
ในร้านหนังสือเนี่ย เวลาคุณจะขายหนังสือนะครับ ปกติคุณจะต้องไปหน้าขายหนังสือ ซึ่งแน่นอน เราทุกคนต้องมีการเผลอทำพลาดกดขายไปบ้าง ซึ่งแน่นอนนะครับ ตอนนี้คุณจะขายหนังสือให้พ่อค้าหนังสือนะครับ ได้เฉพาะผ่านหน้าการซื้อแล้วเท่านั้นนะครับ แทนหน้าการขายหนังสือ เพื่อลดโอกาสในการเผลอขายหนังสือไป ก็หลักๆก็มีแค่นี้นั่นแหละครับ ของคลิปนี้ ผมก็ขออนุญาตสรุปหลักๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ จริงๆมันมีอีกเยอะครับ เยอะมากๆ เยอะจนถ้านำมาทำคลิปเนี่ยยาวยืดแน่นอน แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นพวกอัปเดตเล็กๆน้อยๆ แก้จุดเล็กๆน้อยๆที่บางทีเราอาจจะไม่ได้สังเกตเลยก็ได้ ก็ขอเป็นแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ หากมีคำถามอื่นๆเพิ่มเติมก็ตามที่บอกไปนะครับ คอมเมนต์ก็ได้หรือจะเข้าดิสมาถามก็ยินดีครับ เผื่อทุกคนสนใจนะครับ ผมไลฟ์เรื่อยๆ เปื่อยๆ ทุกๆวันศุกร์นะครับ หากสนใจอยากพูดคุยหรือนั่งดูเฉยๆก็มาได้นะครับ พร้อมต้อนรับหมดเลย สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย.